สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้อยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานของศาลเจ้าแม่ไม้หอม ว่ากันว่าศาลแห่งนี้อยู่มานานนับร้อยปี ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมทางสายเก่า ผู้คนที่ผ่านไปมา มักจะหยุดกราบไหว้ขอพร แต่มันไม่ได้จบแค่การบนบาน เพราะหลายคนที่มาขอ ถ้าผิดคำสัญญา กลับต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่คิดว่าคำพูดเป็นเพียงแค่ลมปาก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว พี่ชัย ชายวัยกลางคนทำอาชีพขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน พี่ชัยกับภรรยาอยู่กินกันมานาน แต่มีเรื่องเดียวที่ทำให้พวกเขาทุกข์ใจก็คือไม่มีลูก พี่ชัยไปหาหมอ ไปทำบุญ ไปบนบานตามที่ต่างๆ แต่ก็ไม่เคยสมหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านแนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าแม่ไม้หอม บอกว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอโชคลาภก็ได้ ขอให้ค้าขายดีก็มีคนสมหวังกันมานักต่อนักแล้ว คืนนั้น พี่ชัยกับเมียไม่รอช้า ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ศาล มันเป็นศาลเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ มีผ้าสามสีผูกพันรอบต้น หอมกลิ่นธูปจางๆ พี่ชัยจุดธูปไหว้ไปพลาง กราบไปพลาง แล้วก็พูดคำอธิษฐานออกไปว่า ถ้าเจ้าแม่เมตตา ให้เมียผมท้องภายในปีนี้ ผมจะมาแก้บนด้วยพวงมาลัยร้อยพวง แล้วจะถวายละครรำให้เจ้าแม่ด้วย หลังจากนั้นไม่นานสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นจริงๆ เมียพี่ชัยท้อง ชาวบ้านต่างพากันฮือฮา พี่ชัยเองก็เชื่อมั่นเต็มที่ว่า นี่แหละคือปาฏิหาริย์จากเจ้าแม่ไม้หอม แต่พอเมียพี่ชัยคลอดลูกได้ ชีวิตก็เริ่มยุ่งเหยิง พี่ชัยมัวแต่ทำมาหากิน ลูกก็เลี้ยงยาก เงินทองก็ร่อยหรอ จนเขาลืมไปว่า เคยให้สัญญาอะไรไว้กับเจ้าแม่ เวลาผ่านไปเกือบสองปี ไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับไปแก้บน พี่ชัยเริ่มฝันร้ายบ่อยๆ ฝันเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดไทย เดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน บางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆกลางดึก บางครั้งเหมือนมีคนมายืนจ้องอยู่ปลายเตียง แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นอะไร พี่ชัยเริ่มป่วยบ่อย เป็นไข้ไม่มีสาเหตุ ลูกก็ร้องไห้งองแงทุกคืน เมียพี่ชัยเองก็ฝันร้ายซ้ำๆ จนอยู่กันไม่เป็นสุข จนกระทั่งคืนหนึ่ง พี่ชัยฝันเห็นเจ้าแม่มายืนตรงหน้า เสียงของเธอเย็นยะเยือกบอกว่า เจ้าลืมแล้วหรือ ว่าสัญญาอะไรไว้ พี่ชัยสะดุ้งตื่น ใจเต้นแรง แต่เขายังไม่เชื่อสนิทนัก คิดว่าเป็นแค่ฝันไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ลูกพี่ชัยล้มป่วยกระทันหัน ชักเกร็ง น้ำลายฟูมปาก ต้องหามไปโรงพยาบาลกลางดึก ตอนนั้นแหละ พี่ชัยถึงกับร้องไห้ออกมา นึกขึ้นได้ทันทีว่า เขาผิดคำสัญญา วันรุ่งขึ้น ไม่รอช้า พี่ชัยรีบไปที่ศาลเจ้าแม่ไม้หอม นำพวงมาลัยร้อยพวงไปแก้บน พร้อมทั้งจ้างละครรำมารำถวายตามที่สัญญาไว้ หลังจากวันนั้น อาการของลูกพี่ชัยก็ค่อยๆดีขึ้น ชีวิตพี่ชัยกลับมาสงบสุขอีกครั้ง พี่ชัยบอกกับทุกคนว่า ตั้งแต่นั้นมา เขาเชื่อในเรื่องสัจจะอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะบนบานที่ไหน หรือพูดคำใดออกไป เขาจะรักษาคำพูดนั้นให้ดีที่สุด เพราะเขารู้แล้วว่าคำพูดไม่ใช่ลมปาก แต่คือพันธะที่ผูกไว้ และต้องทำตามสัญญา อย่าสัญญา ถ้าไม่คิดจะทำตามคำพูด เพราะคำพูดของเราคือวาจาสัตย์ เป็นคำมั่นสัญญาที่ผูกไว้ทั้งต่อมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมว่า ทุกคำพูดมีพลัง และทุกการผิดคำพูด อาจนำภัยมาสู่ตัวเราเอง รักษาสัจจะ รักษาคำพูด แล้วชีวิตจะไม่เดือดร้อน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข และพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ